จัดให้ตามสั่งเลยครับผม ตามที่ลูกค้าต้องการเลยครับ ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นกระดี่ไก่ชน 14 กรัมนะครับ ตอนนี้ลูกค้าสั่งมานะครับ เป็นชุด 5 ตัว 150 บาทนะครับ ลูกค้าระบุว่า ขอหัวดำสติกเกอร์สีทอง 2 ตัวนะครับ สีนี้กัดดีครับ ส่วนอีก 3 ตัวสีอะไรก็ได้ครับผม นี่ครับจัดให้เลย หัวดำสติกเกอร์สีทองนะครับ 2 ตัวสีนี้กัดดีนะครับ และอีก 3 ตัวที่เหลือนะครับ ทางร้านเราเป็นจัดเป็นสีสว่างสว่างให้นะครับ เพื่อให้จะได้เล่นน้ำขุ่นกับน้ำใสได้นะครับ อีก 3 สีที่เหลือก็จัดเป็นสีนกแก้ว สีชมพูแล้วก็สีทองให้นะครับ 5 ตัวอย่างนี้ 150 บาทนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับโปรโมชั่นกระดี่ไก่ชนของเรานะครับ 1 ตัว 35 บาทนะครับ 3 ตัว 100 บาท 5 ตัว 150 บาท แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษสุดๆ 10 ตัว 250 บาทนะครับ สามารถสั่งได้เลย เอาสีอะไรระบุมาได้เลย เดี๋ยวจัดให้ ขอบคุณครับ